โอ้ยพี่น้องต้นมะนาวมันบ่ได้กินน้ำไปแต่อีต้นมันแหม แห้งเหี่ยวอยู่ บ่ได้รดน้ำรดในมันเบิ่งแหน่หั้นยามมันเป็นหมากก็คนก็มาเก็บกินยามมันสิตายก็บ่ได้รดน้ำรดในให้มัน โอ้ยแต่อีต้นสาด แล้วก็บ่ค่อยได้เข้ามารด มันก็คือกันกับคนเราล่ะเนาะจ้ะพี่น้องมันได้กินน้ำกินในมันก็สิชื่นบาน ออกลูกออกดอกออกหมากออกผลให้เรา ได้เก็บได้กิน แต่ว่าถ้าบ่ได้เลี้ยงมันด้วยน้ำบ่ได้รดน้ำรดในมันมันก็สิแห้งสิเหี่ยว ใบเบยก็สิหล่นถิ้มหมดแล้วถ้ามันเด้อมื้ออื่นมานี่มันก็สิ สดชื่นขึ้นน่ะเพราะว่า มันได้น้ำบ่ค่อย ได้รดน้ำมันมันก็สิประมาณนี้ล่ะ อือหือ เอ้ยต้นมะนาว อือ โอ้ย รดน้ำมันก่อน อือ ให้มันได้กินน้ำกินใน โอ้ยเบิ่งแหน่ไปตีต้นนะตีต้นสาดต้นมะนาวพี่น้องเอ้ยต้นมะนาวต้นมะฮุ่ง ปลูกไว้ก็บ่ได้กินบ่ได้ยาอิหยัง บ่ได้กินน้ำกินใน ยามแล้งเนาะ บ่ได้รดน้ำรดในมัน นั่นติ มาเบิ่งต้นมะฮุ่งแหน่ อือ ต้นมะฮุ่งก็บ่เป็นตาได้กินหมากกินลูกอิหยังดอกวะตักสิ บ่ใหญ่บ่ยืนดอก เบิ่งแหน่ บ่ได้รดน้ำรดในมัน ถ้ารดน้ำรดในมันซุมื้อมันก็สิเป็นลูกเป็นหมากให้กินอยู่ได้เห็นว่าก็ได้เนาะ เอ้ยแต่อีต้นสาดเบิ่งแหน่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เดือนหนึ่งรดเทื่อหนึ่งมันก็สิทนไหวบ่มันก็แห้งมันแล้งโพดเหลือเกิน แต่ว่าคันได้น้ำมันก็ ชื่นขึ้นเนาะ บ่ว่าสิเป็นต้นมะนาวบ่ว่าสิเป็นต้นมะละกอต้นบักหุ่ง บักหุ่งคอแลนนี่ ปลูกไว้พี่น้องเอ้ย ให้มันกินน้ำได้หลายก่อน มันสิได้ใหญ่ มันสิได้ลูก เดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่ง อือ หดมันหลายๆให้น้ำมันหลายๆให้มัน มันชุ่ม <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง แห้งเหี่ยวต้นมะนาว ยามมันเป็นก็เป็นลูกหลายหลายเด้นี่ เป็นลูก หน่วยบักใหญ่บักใหญ่แต่ว่าบ่ทันเขาเจ้าหรอกเขาเจ้ามาเด็ดกินก่อน บัดต้นมันแห้งมันเหี่ยวก็บ่มาซอยกันหดน้ำเนาะพี่น้องเนาะเวลามันออกลูกออกเต้าก็ซอยกิน นำเฮาแหม เบิ่งแหน่ คันซอยมันซอยกันหดน้ำหดในตอนมันเป็นลูกเป็นเต้าก็ ก็สิเป็นตา ใหญ่เป็นตาได้กินอยู่ดอกนะ หดน้ำมันได้หลาย <laughs> ส่ำนี้ละเด้อจ้า มาอัปเดตต้นมะนาวให้เบิ่งจ้า มันเหี่ยว มันแห้ง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับยายแสงแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ